สวัสดีค่ะ พี่น้องเอ้ย ข้าวคั่วมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ ผัดหมี่รวมมิตรพี่น้อง อยากกินแบบใดก็ขนใส่ขนใส่พี่น้องเอ้ย ใส่กุ้งใส่โหระพานะคะ ตามใจชอบพี่น้อง แซ่บอยู่ดิพี่น้องเด้อหมูกรอบด้วยนะคะ แคบหมูน้ำพี่น้อง ก็แซ่บๆหอมๆสูตรมาดามเองนะคะ ผัดขี้เมาเลยนะคะ ผัดขี้เมาเลยเด้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแบบแห้งๆนะคะ กุ้งเยอะๆหมูกรอบเยอะๆอิ่มเลยนะคะเนี่ย คิดถึงไทยแลนด์เลยนะคะเนี่ย คิดฮอดที่รักเลยเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นมักกินแบบนี้ สงกรานต์ได้ทำให้ทานแน่ๆเลยนะเราเนี่ย ลงคลิปจักสามนาทีก่อนพี่น้อง พอแหมคุกคิกคุกคิกเกรียมๆนะคะแซ่บๆผัดให้มันได้คุกคิกคุกคิกทั้งกุ้งพี่น้อง อ้าว เส้นนิ่มๆอ่อนๆ โหระพาให้มันหอมๆนะคะ ให้มันแฉะๆนิดนึงพี่น้อง ใบเพราะมันถือไฟลวกๆมันสิหอมกินน้ำหอมนะคะ ผัดขี้เมาของเราเองเลยนะคะ กระเทียมเจียว ทั้งแห้งทั้งขั่วเองทั้งเจียวเองนะพี่น้องเด้อ สูตรมาดามวันลันลาสารคาม in Norway นะคะ หมูกรอบพี่น้องหมูกรอบ แห้งๆแซ่บแซ่บพี่น้อง นัวไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ โอเค พี่น้องเบิ่ง คุณป๋ากับท่านได้ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีนะคะ <laughs> แต่แซ่บพี่น้องเอ้ยกินเบิดมือ กินสองผู้ละจานพี่น้อง กินหมดอยู่เด้อพี่น้องเด้อกินร้อนๆสิพี่น้อง สามนาทีก็แซ่บๆนิ่มๆเดี๋ยวเพิ่งเด้อพี่น้องเบ้อ สินนิ่มบ่พี่น้องโอ้พอแล้วพอแล้วพอแล้วสินนิ่มแล้วพี่น้อง ปิดไฟก่อนนะคะ สินมันได้แล้วพี่น้องเดี๋ยวมันแห้งเกินไปมันก็จะแข็ง พี่น้องมาเด้อ มาดามวันลันลาสารคาม in Norway เด้อพี่น้องเด้อติดตามได้ขอบคุณหลายนะคะ ประเทศนอร์เวย์หนานี่ก็ หนาวหนาวอยู่บ้านเฮ็ดกับข้าวกิน แบบสูตรมั่วๆคิดพ้อหยังก็เฮ็ดได้พี่น้องเด้อขอบคุณค่ะบ๊ายบายแซ่บๆด้วยกันนะคะสามนาทีแล้ว